สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพบกับผมนิกรอีกแล้วครับวันนี้พาพี่พน้องมา นึ่งข้าวเหนียวครับนึ่งข้าวเหนียวเดี๋ยวกินกับอูไก่มื้อนี้แหละ นี่ไก่ดี เขาไอ้กำนะครับเด้อเขากำผสมผสมกับข้าวขาวธรรมดานี่แหละ นี่ครับมื้อนี้ผมสิมาไอ้อูเครื่องในไก่ใส่บักอื้อนะครับเด้อนี่นี่ นี่สิใส่บักอื้อนี่ อุเครื่องในไก่ใส่บักอื้อ มันก็มี ตะไคร้ ไอ้หอมกระเทียมพริกนะครับเนาะตำ แล้วก็มีนี่เครื่องในไก่เครื่องในไก่ เครื่องในไก่จานนึงเลย ใส่บ่เบิดเดี๋ยวก็เอาไว้ใส่ทีหลังนี่ น้ำปลาร้าขาดบ่ได้นะครับน้ำปลาร้า ผงชูรสรสดี ผักก็มี ผักกระแยงนะครับเด้อผักกระแยงใบบักกูดแล้วก็ต้นหอมนะครับเด้อ เดี๋ยวก็ถึงมาเฮ็ดกันเลยครับ
ไอเดียพี่นิกรเด้อจ้ะ
เลยครับ
ลงมือเฮ็ดกันเลยจ้ะ
มาผสมเลยผสม เครื่องแกงลงเสร็จเครื่องปรุงพร้อม ผงชูรส รสดี น้ำปลาร้าใส่เบิดอยู่บ่
ใส่เลยจ้ะนั่นน่ะ
อ่ะ เอาเบิดนี่นะ
กด เพราะมันไม่ได้เค็ม
คนเข้ากันก่อนสักหน่อย เอา เครื่องในไก่ลงเลยนะครับลงเบิดนี่นะเอา
มือซาวเลย
เอามือเศร้าเลยบ่เอา
จะได้เข้ากัน
เอากับเศร้าเอา นี่แหละเข้ากันดีแท้แล้ว
ผักใส่เลยจ้า
เอาผักกระแยง ผักกระแยงใส่ ต้นหอม ผักกระแยงใบ ต้นหอมแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับเด้อใส่เบิดเลยที่เดียว ว่างไว้กันบ่มีที่พื้นที่ อืม เขย่าแห้งไอ้ขั้นแห้งหลายเดี๋ยว ตับจีซ้ำ <laughs> เครื่องในเลยครับเด้ออย่างเครื่องในซ้ำเด้อครับเด้อ อูเครื่องในไก่ใส่บักอื้อเด้อครับเด้อหรือใส่บักฟักทอง สูตร ของผมเองไผเฮ็ดกินก็ได้ ไผที่เฮ็ดกินน้ำก็ได้เด้อ ถ้าใส่บ่เบิดเดี๋ยวผมสิเอากระดาษฟอยล์ห่อ เอา เข้ากันแล้ว เข้ากันดีแล้ว เอา เอาผักห้องก้นไว้ก่อนเนาะครับเนาะ ใบมะกรูดผักกระแยงต้นหอม ใส่หลายๆผักกระแยง พอแล้วถ้าเกิดมันเหลือเดี๋ยวสิใส่อย่างอื่นอีกเนาะครับเนาะ กินลงหลายๆตำ จุเติบด้วยครับเด้อ จุเติบ เดี๋ยวมันสุกขึ้นมามันติด ล้น
เอาช้อนมาตักน้ำมันใส่
นี่แหละเทเลย มันยังใส่ได้อีกหลายอยู่ เอา
เอาผักมาคลุมข้างหน้ามันค่ะ ผัก ใบมะกรูดใบหน่อยนะวางแล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ
เอา อ่าใบกูดมันจะได้หอมเนาะ มันจะได้หอมเนาะใบกูด
นี่จ้ะเออนั่นแหละพอแล้วเอาน้ำที่นั่นน่ะเสียดายน้ำมัน
เอา น้ำใส่
โอเคค่ะพอแล้วพอแล้ว
ใส่ใส่ข้างๆนี่เออนี่เอาโอเค
ไปก่อน
หืม
นี่เด้อจ้าเด้อนี่จ้ะ เดี๋ยวปิดฝาลองเบิ้งพิธีกรปิดได้บ่
เนี่ย
เดี๋ยวพอดีเลยจ้ะ ทีนี้เรามาใส่หม้อหนึ่งกันเนาะจ้ะเนาะ
เออใส่หม้อหนึ่งนะครับเด้อ ใส่หม้อหนึ่งใส่หม้อหนึ่ง
ปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝามัน
ใส่หม้อหนึ่ง
ปิดฝาหม้อหนึ่งเลย
ปิดฝา ฝา เปิดเตา
ไม่เป็นไรแค่นั้นแหละจ้ะนี่นะ
เอา
<laughs> ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าเด้อพิธีกรเพิ่นจะมันสิออกมาเป็นจั่งใดค่อยมาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะ
อุเครื่องในไก่ใส่บักอือด้วยครับเด้อ
เอ้ข้าวเหนียวเฮากะ ข้าวก่ำเนาะจ้ะนี่เม็ดสวยๆเลย ส่วนที่เหลือลงฟักทองบ่หมดนะจ๊ะก็ บ่ได้ไปเอาอันนี้เนาะจ้าเนาะ
มันจะไปเอาใบตอง
จ้ะ ก็ได้ นี่จ้ะส่วนที่เหลือ <laughs> นี่จ้ะข้าวเหนียวก็สุกแล้วเนาะค่ะข้าวเหนียวเราผสมข้าวก่ำเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆเลยนี่ก็กินกับอัน หมกเครื่องในไก่นี่จ้ะ อุเครื่องในไก่จ้ะ หมกก็คือกันน่ะเนาะหมกกับอุก็คือกันน่ะเนาะเอิ้นอาจสิแตกต่างไปนิดนึงจ้ะ นี่จ้ะเม็ดลุยสวยเลยจ้ะข้าวก่ำ ข้าวเหนียวก่ำผสมข้าวเหนียวขาวเนาะจ้ะเนาะ
อ้าวพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วสุกแล้วสุกแล้ว ผมลองทดลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสุกแล้วมันสิเป็นจั่งใดแตกครับแตกมันแน่นหลาย <laughs> คลิปนี้ผมขอจบไปแค่นี้เด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปช่องน้องนะจ๊ะเด้อครับเด้อสวัสดีครับ